สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับการแพทย์8นาที เย้ การแพทย์8นาทีครั้งนี้ครั้งที่ 1104 แล้วนะครับผมว้าว อีกแป๊บเดียวก็จะ1111นะครับไม่น่าเชื่อนะ ก็ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับเช็คภาพและเสียงให้หมอหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกัน ว่าภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้างฮะ1 2 3 4 1 2 3 4ภาพน่าจะดี เสียงโอเคไหมนะครับเลื่อนไมโครโฟนมันใกล้ๆตัว คุณฮานาฟีสวัสดีครับคุณซาโยสวัสดีค่ะ1 2 3 4โอเคอยู่เนาะ คุณฮานาฟีบอกอยากให้ทำเป็นตอนสอนไม่มีเวลาแล้วจริงๆนะฮะต้องทำเป็นอันนี้นะฮะ ต้องหาทีมมาช่วย edit เป็นตัวหนังสือให้แต่ ขนาดจะทำเป็น การแพทย์8บรรทัดยังไม่มีเวลาเลยนะนี่ยังติดบทความ คอลัมนิสต์อีก4บทความนะเพราะนั้นโอ้โหเขียนนี่ใช้พลังเยอะจริงๆนะครับอ่ะโอเคเพราะนั้นขออนุญาตกลับมาทำสิ่งที่ ถนัดนะครับแล้วก็ ทำได้เลยนะครับก็คือมาทำไลฟ์เนี่ยนะครับเล่าเรื่องให้ฟังเนาะ เป็นภาคต่อของเมื่อวานนะครับเอามาจากอันนี้นะ ACOG Committee Opinion นะครับเรื่องของการดูแลหลังคลอดนะเมื่อวานพูดไปแล้วว่าการดูแลหลังคลอดนะของคุณแม่เนี่ยต้องดูอะไรบ้างนะครับ วันนี้มาพูดเรื่องของ ทีมนะที่จะช่วยดูแลคุณแม่หลังคลอดเนี่ย ประกอบไปด้วยใครบ้างนะต้องมีเป็นทีมเลยนะครับreference ก็มาจากเล่มนี้เนาะ ของต่างประเทศนะครับ ACOG Committee ตีพิมพ์ตอน พฤษภาคม 2018 นะครับ นี่นะครับอันนี้ก็อย่างที่บอกฮะ เป็นตารางอีกแล้วนะพอเป็นตารางก็ใช้ง่ายแล้วก็พอเอามาเล่าสู่กันฟังก็ง่ายด้วยนะครับ ต้องบอกงี้ เริ่มแรกเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆการ วางแผนในการดูหลังคลอดเนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง องค์ประกอบนะครับอันที่1คือเขาเรียก care team คือทีมผู้ดูแลนะครับ อันที่2คือ postpartum visit คือการไปตรวจเยี่ยมหลังคลอด อันที่3คือเรื่องของ การ ให้นมลูกนะให้อาหารทารกนะครับ อันที่4คือวางแผนว่าจะมีลูกกี่คนนะครับแล้วช่วงนี้จะคุมกำเนิดยังไง อันที่5ภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์นะที่ผ่านมานะครับ อันที่6คือ ภาวะแทรกซ้อนที่เกี่ยวกับเรื่องของพวก โรคของหลอดเลือดเช่นความดันโลหิตสูงอย่างเงี้ยอันนี้เป็นโรคของหลอดเลือดนะครับ ซึ่งคนละอันกับภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์นะครับจากการตั้งครรภ์อาจจะเป็นเรื่องของเบาหวานอันนี้เป็นต้น ต่อมาครับ คือเรื่องของดูแล สุขภาพจิตนะ mental health นะครับ ต่อมาคือปัญหาหลังคลอดนะครับ และอันสุดท้ายคือโรคประจำตัวโรคเรื้อรังที่เป็นอยู่นะครับอันนี้คือองค์ประกอบหลักๆนะเมื่อวานองค์ประกอบหลักๆเนี่ยหมอพูดไปแล้วนะครับว่าจะต้องถามอะไรต้องดูแลอะไรบ้างนะครับ วันนี้จะมาเน้นย้ำเรื่องของทีม ที่ช่วยดูแลเนี่ยต้องประกอบไปด้วยใครบ้าง ทีมเขาก็มีเลยนะฮะนี่อย่างที่บอกครับเป็นตารางแล้วนะครับ ทีมเนี่ยเขาบอกว่าเลยนะฮะข้อแรก Family and Friends นะครับครอบครัวและเพื่อนๆนะครับคือต้องมีเนี่ยแหละ ครอบครัวช่วยดูแลอาจจะเป็นสามีในต่างประเทศเนาะก็จะปู่ย่าตายายไม่ค่อยมาช่วยเลี้ยงนะแต่อันนี้เนี่ยของในไทยเนี่ยปู่ย่าตายายก็จะมา ช่วยเหลือกันเลยนะครับซึ่งแน่นอนทำให้อบอุ่นแล้วก็เลี้ยงดูง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อนที่รู้ใจโดยเฉพาะเพื่อนที่เคยมีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูกมาแล้วนะครับ ซึ่ง หายากนะในท้องวัยรุ่นนะอย่างที่หลายๆท่านทราบนะหมอดูเรื่องของท้องวัยรุ่นเนี่ย ก็เพื่อนๆก็น้อยนะครับ ซึ่งดีแล้วนะใจหมอเนี่ยไม่อยากให้เด็กวัยรุ่นท้องเยอะนะครับนะโอเคเพราะฉะนั้นอันที่1นะครับ ทีมนะต้องประกอบไปด้วย Family and Friend นะครับ อันที่2ครับ ต้องประกอบไปด้วย เขาเรียกว่า maternal care provider เช่นหมอสูนะครับเช่นคุณพยาบาลผดุงครรภ์นะครับ คุณพยาบาลที่คอยดูสุขภาพสตรีเป็นต้นนะครับ primary เนี่ยคือเป็นแบบคนแรกที่ดูเบื้องต้นนะครับต้องมีคนนี้อยู่ด้วย คนที่3ที่จะต้องดูนะครับก็คือคนดูเด็กนะหมอที่ดูเด็ก เช่นคุณหมอเด็กนะครับหรือว่าจะเป็นคุณหมอทั่วไปก็ได้หรือพยาบาลที่มีความชำนาญเรื่องเด็กเล็กเด็กอ่อนนะครับนะ เมื่อกี้อันแรกนะครับ Family and Friend ใช่ไหมครับอันที่2หมอดูแม่ อันที่3หมอดูลูกนะครับ อันที่4ครับ ก็คือหมอทั่วไปเช่นถ้าสมมุติว่า คนไข้มีแมลงขออภัย คนไข้มีภาวะแทรกซ้อนเช่นปัญหาเรื่องเบาหวานปัญหาเรื่องความดันควรจะมีคนดูเพิ่มอีก1คนนะครับซึ่ง จากประสบการณ์นะครับ ของประเทศไทยเนี่ยหมอสูดูแทบทุกอย่างนะครับดูแทบทุกอย่างเพราะว่าเนี่ยแม้เราดูกันตั้งแต่ตอนท้องแล้วตอนคลอดเราก็ดูเพราะนั้นหลังคลอดเราก็เป็นคนดู หมอสูหลายๆคนก็ฉีดวัคซีนเด็กนะครับนะ เพราะว่าเรา รู้จักมักจีกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคุณแม่ก็จะเชื่อใจนะให้หมอสูเป็นคนดูแลนะครับต่อมาคือเรื่องของ ปัญหาเรื่องของ ไม่ใช่ปัญหาบุคคลที่จะให้คำแนะนำเรื่องของการให้นมบุตรนะครับนะการให้นมบุตร ซึ่งบางทีก็ไม่ใช่หมอเด็กนะครับเพราะหมอเด็กดูเด็กใช่ไหมอันนี้เนี่ยปัญหาเรื่องของการให้นมอาจจะไม่ใช่คุณหมอก็ได้แต่เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องของการให้นมนะครับในสมัยก่อนก็อาจจะใช้คำว่าแม่นมก็ได้แม่นมเป็นคนให้นมกับเด็กใช่ไหมแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเรื่องของ นมอย่างเต็มที่นะครับ ต่อมาคือ Case Coordinator ก็คือเป็น ผู้บริหารจัดการทุกอย่างเอ้ามีปัญหานี่เหรอไปเจอหมอสูสิเอ้ามีปัญหานี้เหรอไปเจอหมอเด็กเอ้ามีปัญหาเรื่องนมเหรอไปเจอคนที่เชี่ยวชาญเรื่องของนมนะครับเพราะนั้นคนนี้คือ ผู้จัดการนะใช้คำนี้ละกันผู้จัดการ สุขภาพของคุณแม่นะครับ ต่อมานะครับต้องมีใครอีกมี Home Visitor ก็คือคนเยี่ยมบ้าน ของประเทศไทยในต่างจังหวัดก็จะเป็นทีมอสมนะครับกับทีมโรงพยาบาลรพสตนะครับ สุดท้ายคือ Specialist นะครับถ้าคุณแม่มีภาวะ ที่ต้องปรึกษามากกว่าปกติเช่นมีปัญหาเรื่องของสุขภาพจิตเป็น postpartum blue นะซึมเศร้าหลังคลอดก็อาจจะต้องมีจิตแพทย์ร่วมดูด้วยนะครับหรือว่าแม่ มีปัญหาเรื่องโรคหัวใจนะครับหลังคลอดแล้วก็ต้องตามหมอให้หมอโรคหัวใจเนี่ยมาช่วยดูอีกอันนี้ก็คือจะเป็น specialist นะครับ เนาะอันนี้คือ postpartum care team นะครับนี่อันนี้นะครับ ซึ่งโอ้โหหาทำยากมากเลยของไทยนะครับหนึ่งคนน่าจะต้องทำได้ทุกอย่างแหละนะครับเพราะว่าบุคลากรเราไม่พอจริงๆเนาะแต่ก็ อย่างน้อยๆรู้ไว้นะครับจะได้รู้ บริบทนะครับหน้าที่ของตัวเองนะครับ หมายถึงผู้ดูแลนะว่าต้องทำหน้าที่อะไรบ้าง ในการดูแล คุณแม่หลังคลอดแล้วก็เด็กทารกที่เกิดขึ้นมานะครับผมโอเค ก็ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อยู่ด้วยกันวันนี้นะคุณลาตีเข้ามาด้วยนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับ ก็เหมือนเดิมนะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์สามารถกดไลค์กดแชร์ได้นะครับผมแล้วยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้การแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผม สวัสดีครับ